สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าเนาะครับอยู่กับช่องเต๋าสายกลางเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะครับสิพาทุกคนมาเบิ่งแบบกระถางเนาะครับที่ผมได้เทไว้เนาะครับเนาะนี่แบบกระถางที่เฮาสิไว้ปลูกผักปลูกดอกไม้เนาะครับเนาะนี่ เนาะครับตัวนี้ความกว้างเนาะครับ กว้าง80เอ้ย กว้าง40กว้าง40ยาว80เนาะครับนี่สูง30เซนเนาะครับนี่ ผมได้เจาะหูเจาะหยังไว้แล้วเนาะครับนี่เจาะหูสี่ข้างเนาะครับสี่ข้างแล้วก็เจาะ ในฐานมันเนาะครับฐานที่เฮา เฮ็ดไว้เนาะครับนี่เจาะเจ็ดหูเนาะครับเพื่อการระบายน้ำที่ดีเนาะครับนี่ ตอนนี้เทไว้ ประมาณ10กว่าแล้วเนาะครับ10กว่าแต่ว่ายังบ่ทันได้เอาเข้าไปในโรงเรือนเนาะครับรอให้มันเต็ม20กระถางก่อนเนาะครับค่อยขนเข้าไปทีเดียวนะครับนี่ ตัวนี้เนาะครับเป็นตัวเทหมู่ว่านเนาะครับนี่ ตัวเทหมู่ว่านนี่ เฮาสิเทมื้อหนึง เทตอนเช้าเนาะครับแกะตอนเย็นเนาะครับ ถ้าว่า เฮาเทมื้อละสองก็ได้เนาะครับแต่ว่าเฮาสิเทจากตอนเย็นมาไปหา ตอนเช้าเฮาสิแกะตอนเช้าอีกเทื่อหนึงครับแต่ว่ามันสิยากตอนที่เฮาที่ถอดแบบเนาะครับนี่เนาะครับแบบที่ผมได้เทเนาะครับนี่ พาทุกคนมาเบิ่งเนาะครับแบบที่เฮาเทเนาะครับนี่ ตัวนี้เนาะครับสำหรับตัวนี้เนาะครับเฮาสิเป็นตัวยกเนาะครับนี่ยกดันขึ้น ยกดันแบบในขึ้นเนาะครับ ยกดันแบบในขึ้น กระถางตัวนี้เนาะครับ ตัวนี้ ถอดออกมานี่เนาะครับฝั่งนี้ออกถอดออกมานี่เนาะครับตัวนี้น็อตยึดไว้เนาะครับยึดตัวนี้ไว้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะครับผมสิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการเทเนาะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนที่เฮากระถางเฮาเป็นในช่วงทดลองปลูกเนาะครับว่า เฮาปลูก ผักมันสิงามบ่เนาะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในโรงเรือนเนาะครับว่าเฮาได้เอาเข้าไปจักโตแล้วเนาะครับ ว่าผมได้ทดลองปลูกผักเบิ่งในกระถางแล้วเนาะครับ ที่เฮาเจาะหูเนาะครับชุดแรกบ่ได้เจาะหูเนาะครับ บ่ได้เจาะหู ทางใต้เนาะครับเจาะหูแต่ข้างๆเนาะครับสีข้าง ตัวนี้เป็นช่วงทดลองนี่ที่ว่า กระถางเนาะครับกระถางที่ผมได้ ทดลองเบิ่งเนาะครับว่ามันสิผ่านบ่ แต่สำหรับที่เฮาเจาะแบบหูแบบนั้นเนาะครับข้างใต้7หูเนาะครับ ข้างๆ4หูเนาะครับนี่ ข้างๆนี่4มันสิเป็น4ข้างเนาะครับมันสิเจาะข้าง4ข้างเนาะครับ ต้นหอมตัวนี้เป็นต้นหอมนะครับต้นหอมกับผักกาด ผมทดลองปลูกเบิ่ง ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับกระถางเฮาเริ่ม สิผ่านแล้วนะครับ ผมปลูก ทดลองปลูกหลายหลายเทื่อแล้วนะครับมันสิอยู่กับดินนำเนาะครับพี่น้อง ดินเนาะครับ ตัวนี้ผมใส่ดินธรรมดาเนาะครับเฮาคอยมาคลุกกับปุ๋ยหมักอย่างเดียวก็พอเนาะครับนี่ปุ๋ยหมักขี้งัวเนาะครับ ขี้งัวแล้วก็หมักไว้ เอาดินมาใส่ไว้ก่อนเนาะครับแล้วก็ รดน้ำไปเรื่อยเนาะครับรดน้ำแล้วก็พวกให้ พวกหญ้าพวกหยังมันเกิดก่อนเนาะครับเฮาสิลกหญ้าลกหยังถิ่มออกก่อนเนาะครับบัดนี้เฮาค่อยมาปลูกเนาะครับรดน้ำไปประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เพราะว่าให้หญ้ามันเกิดขึ้นมาเนาะครับเกิดขึ้นมาแล้วเฮาก็สิ ลกหญ้าถิ่มบัดนี้เฮาสิเป็นปลูกผักเนาะครับ ปลูกผักในกระถางเป็นหยังถึงว่ามันดีเนาะครับดีคืออย่างหนึ่งเนาะครับ เวลาเอาหญ้าเอาหยังมันเอาง่ายเนาะครับนี่เห็นบ่แปลงผักผมบ่มีหญ้าเลยเนาะครับ ท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็บ่มีหญ้าเนาะครับนี่บ่มีหญ้ามีหยังเลยเนาะครับนี่ ตอนนี้ เป็นช่วงทดลองเนาะครับ ช่วงทดลองว่ามันกระถางเฮาสิสมบูรณ์แบบบ่เนาะครับแต่ว่ากระถางที่ผมเทเนาะครับผมว่า มันสิดีเนาะครับเป็นหยังถึงลงทุนแบบนี้เนาะครับเพื่อว่า เฮาปลูกไป10 ปีกระถางมันสิเสียบ่เนาะครับนี่ ว่า เฮาใส่ปูนปอร์ตแลนด์เทเนาะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮาผสมเข้มข้นเนาะครับ2 ตอน ปูนคู่หนึ่งทราย2เนาะครับนี่ มันสิ ดีตรงนี้เนาะครับเพื่อว่าเฮาผสมเองเนาะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งต่อที่ผมได้วางกระถางมาแล้วเนาะครับนี่ วางมาแล้วประมาณ22กระถางเนาะครับปูนอยู่ฝั่งปูนเนาะครับเนาะ ก็สิวางให้มันเต็มจากแนวฝั่งนี้เนาะครับ มาถึงไปถึงบนที่เราปลูก ต้นนั้นนะครับทั้งหมดผมวัดเบิ่งแล้วมัน80กระถางเนาะครับ80กระถาง ก็สิลองเบิ่งพวกพลาสติกนำเนาะครับนี่พลาสติกตัวนี้เป็น200ไมครอนเนาะครับว่า มันสิปลูกผักแล้วมันสิงามบ่เนาะครับความหนาของมันเนาะครับ200ไมครอนแต่ว่า UV คือเก่าแล้วครับ UV 7% เนาะครับ ตัวนี้สแลนกล้องแสงเนาะครับสแลนกล้องแสงอยู่ที่ผมซื้อผมใส่ตัวนี้เนาะครับ 80% เนาะครับ ตัวเก่าของที่ผม มีแต่ก่อนเนาะครับนี่สแลนตัวนี้เป็นสแลน 50% เนาะครับ ตัวนี้นะครับนี่กระถางผมวางมาแล้วนะครับนี่ เนาะครับ กระถางว่างมาแล้ว ตัวนี้วางมาประมาณ20ถองเนาะครับ22กระถางแล้ว ว่ามันขาดอีก60เนาะครับ60มันสิเป็น80พอดี ตัวนี้ก็ ต่อจากนี้ไปเนาะครับที่ผมได้เทอยู่ฝั่งข้างนอกเนาะครับผมเสียมันได้20กระถางแล้วก็สิเอามาวางให้มันได้เป็นล็อกของไผของมันเนาะครับนี่ ล็อกมานี่ก่อนเนาะครับ ถ้าว่าสิเทมือ2กระถางก็ได้นะครับแต่ว่ามันสิเมื่อยเฮาเนาะครับผมก็เลยเทไปมือละกระถางก็พอเนาะครับเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง นี่เนาะครับมาอัปเดตโรงเรือนให้เบิ่งเนาะครับนี่ อัปเดตแต่ว่าช่วงนี้ยังบ่ทันได้ปลูกเนาะครับ ช่วงนี้ก็ผักชีจีนก็อยู่ประมาณ โลละ200นะครับปลูกต้นหอมก็อยู่ประมาณ100กว่าเนาะครับแต่ว่า ฝนตกช่วงนี้มันสิแพงแน่เนาะครับแต่ว่าผมยังบ่ทันได้เตรียม ปลูกผักอยู่นะครับผมสิลองสิปลูกในกระถางสุดเดียวเลยนะครับสิลองเบิ่งในกระถางก่อนเนาะครับเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนาะครับสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องชาว ปลูกผักเนาะครับผักอินทรีย์ผักปลอดสารเนาะครับสำหรับคลิปนี้ผมสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ